เอาแล้วเด็กผีการตัดสินใจอนาคตการเป็นกุนซือของเอริกเทนฮากตกอยู่ในมือเซอร์จิมแรดคลิฟเรียบร้อย ส่วนทางสโมสรก็เตรียมดึงอดีตกุนซือพรีเมียร์ลีกสองคนเข้ามาทำหน้าที่แทนเทนฮากอีกต่างหาก ส่วนหัวหน้าแผนกการแพทย์ของสโมสรก็เตรียมรื้อทั้งระบบเพื่อปรับปรุงให้มันทันสมัยมากขึ้น เนื่องจากนักเตะเจ็บบ่อยเหลือเกิน รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ ช่วงนี้ความเคลื่อนไหวของแมนยูกำลังเข้มข้นเลยหลังจากเพิ่งแพ้คาบ้านตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆทำให้ล่าสุดมีรายงานจาก The Independent สื่อของอังกฤษว่าเซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะต้องเป็นคนตัดสินใจอนาคตของเอริกเทนฮากเองกับมือ เนื่องจากบอร์ดบริหารของสโมสรยังสนับสนุนบอสใหญ่ของทัพปีศาจแดงอยู่จนกว่าการขายหุ้นจะเสร็จสิ้น เอาแล้วเซอร์จิมงานแรกสั่งปลดเลยไหมล่ะ โดยทาง The Independent ได้ระบุว่าแม้สถานการณ์ของเอริกเทนฮากจะกดดันมากขึ้นเรื่อยๆแต่เจ้าตัวยังได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารทำให้การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้จะถูกเก็บเอาไว้พิจารณาหลังจากเซอร์จิมใกล้ที่จะเสร็จสิ้นการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพี่น้องเกลเซอร์ เพราะว่าแกจะเข้ามาดูแลเรื่องการบริหารงานด้านฟุตบอลทันทีหลังจากซื้อหุ้นเสร็จสิ้น คงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนข่าวลือเกี่ยวกับกุนซือคนใหม่ของแมนยูอยากให้เด็กผีฟังข่าวกันสนุกสนุกไปก่อนอย่าเพิ่งจริงจังนะครับ เพราะว่ามีรายงานจากเดอะซันสื่อจอมแฉของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าแกรมพอตเตอร์อดีตกุนซือเชลซีอาจได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูถ้าหากเอริกเทนฮากถูกปลดเป็นไงครับถูกใจกันไหมโดยทางเดอะซันระบุว่าเซอร์จิมได้มีการพบกับพอตเตอร์และหวังจะดึงตัวเขาเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทัพปีศาจแดงเนื่องจากเซอร์จิมนั้นชื่นชอบพอตเตอร์เป็นทุนเดิมและเคยพยายามจะดึงตัวเขาไปเป็นกุนซือของนีดมาแล้วอีกต่างหาก เป็นไงคนเนี้ยถามเด็กเชลซีก็ได้เนาะส่วนทางด้านเวเลโวสื่อจากสเปนก็ออกมารายงานว่าแมนยูได้เล็งคูเลนโลเปเตกีอดีตกุนซือทีมชาติสเปนเอาไว้เพื่อให้เข้ามาทำงานแทนเอริกเทนฮากที่อาจจะกระเด็นตกเก้าอี้โดยโลเปเตกีถูกแมนยูประเมินเอาไว้สูงและอาจจะกลายเป็นกุนซือถาวรคนที่หกนับตั้งแต่เซอร์อเล็กวางมือไปซึ่งโลเปเตกีนั้นเพิ่งจะปฏิเสธข้อเสนอปีละ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์จากสโมสรในซาอุมาเพื่อโอกาสที่จะได้ทำงานในอังกฤษ แล้วคนนี้เด็กผีว่ายังไงจากใจเลยนะเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ผู้บริหารถ้าจะไปเอาพอตเตอร์กับโลเปเตกีมาแทนเอริกเทนฮากเนี่ยอย่าดีกว่าเสียเวลา เอาเวลาตรงนี้ไปทำข้อเสนอดีๆ ไปวางตัวเลขดีๆ แล้วก็หาคนเจรจาดีๆ ส่งไปเจรจากับเอเย่นของซินดินซีดานดีกว่า หรือว่าถ้ามี connection ดีๆเนี่ยก็ต่อสายตรงถึงซีดานแล้วก็นัดคุยกันไปเลยนะ โอ้โห เอาทั้งที เอาที่มันดีกว่าเอริกเทนฮากหน่อยสิ ไปเอาระดับเดียวกันมามันก็เท่านั้นนะถูกต้องไหมล่ะ เด็กผีว่ายังไงซีดานดีกว่าเนาะ และหลังจากในซีซั่นนี้แมนยูต้องเจอปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บ ซึ่งถ้านับรวมลุคชอกับแฮร์รี่แม็กควายเข้าไปด้วย ทัพปีศาจแดงอาจจะขาดผู้เล่น senior มากถึง สิบสอง คนเลยทีเดียว ก่อนจะเจอกับลิเวอร์พูลในแดงเดือดวันอาทิตย์นี้โดยรวมไปถึงลิซันโดมาติเนส คาเซมิโร่ เมสันเมาส์ ไทเลลมาราเซีย คริสเตียนอีริกเซน อามัดเดียโล และวิกตอร์ลินเดเลิฟ ส่วนอองโตนี่มักซิยาวกับมาคัสแรดฟอร์ดก็ต้องเช็คความฟิต เพราะว่ามีอาการป่วย แถมบรูโน่เฟร์นันเดสก็ติดโทษแบนอีกต่างหาก อย่าหาว่าเด็กผีอ้างตัวเจ็บเลยนะ แต่มันเยอะจริงๆ ทำให้ล่าสุดมีรายงานข่าวจากเดลิเมลว่าทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะปรับปรุงแผนกการแพทย์ของสโมสร ซึ่งนำโดยแกรี่โอดิคอร์หัวหน้าทีมแพทย์ที่เพิ่งย้ายมาจากอาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ โดยจะปรึกษาร่วมกับเซอร์จิมแรดคลิฟที่จะเข้ามาดูแลด้านฟุตบอล และจะทำการรื้อระบบทีมแพทย์ใหม่ทั้งหมด โอ้โห กว่าจะคิดได้ ต้องให้มีนักเตะเจ็บเป็นสิบคนเลยเหรอครับพี่น้อง ซึ่งทางแกรี่โอดีคอร์ต้องการปรับปรุงแผนกการแพทย์ของแมนยูให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการเพิ่มทีมงานอายุน้อยเข้ามาเพื่อให้ทีมแพทย์มีความหลากหลาย เพราะตัวแกรี่เองกังวลว่าแนวทางปัจจุบันของสโมสรนั้นล้าสมัย และตอนนี้ก็โดนคู่แข่งนำหน้าไปไกลแล้วในด้านของเวชศาสตร์การกีฬา โอ้โห กว่าจะรู้ตัวกันช้าไปหรือเปล่าครับพี่น้อง หลังจากนี้เด็กผีก็คงต้องรอกันไปก่อนนะว่าเมื่อไหร่สโมสรจะประกาศสักทีว่าเซอร์จิมเนี่ยซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วแกจะได้เข้ามาดูแลด้านฟุตบอล หลังจากนี้ก็ให้แกตัดสินใจไปเลยว่าจะเอายังไงกับเอริกเทนฮากนักเตะภายในทีมหรือส่วนอื่นๆของสโมสรด้วย เดี๋ยวแกจะต้องแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ ผอ.กีฬาคนใหม่อีก ก็ขอให้มันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้สโมสรเนี่ยกลับมาดีได้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้เนาะ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับประเด็นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วย ทำใจสบายๆนะช่วงนี้แดงเดือดรออยู่หนักแน่ๆบอกเลย